ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและเสียงนกขับขาน มีเสือตัวหนึ่งชื่อว่าเสือทองมันเป็นเจ้าแห่งป่าที่ทุกคนหวาดกลัวเสือทองเป็นสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาดและแข็งแกร่งมันครองอาณาจักรนี้มาหลายปีโดยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ วันหนึ่งลิงน้อยชื่อลิงลม อาศัยอยู่บนต้นไม้สูงใหญ่ในป่าเดียวกันลิงลมเป็นลิงที่มีความฉลาดและว่องไวแต่กลับไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากสัตว์อื่นๆในป่าเพราะมันชอบเล่นซนและทำตัวแปลกแยกจากกลุ่ม วันหนึ่งลิงลมได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเสือทองและความน่าเกรงขามของมันลิงลมจึงเกิดความคิดว่าทำไมเราถึงไม่ลองเข้าไปคุยกับเสือทองดูสักครั้งละบางทีเราอาจจะทำให้มันเปลี่ยนใจและเป็นเพื่อนกับเราได้ลิงลมกระโดดจากกิ่งไม้หนึ่งไปอีกกิ่งอย่างคล่องแคล่ว จนกระทั่งมันมาถึงถ้ำของเสือทองเสือทองที่กำลังพักผ่อนเงยหน้าขึ้นมองลิงลมด้วยสายตาที่ดุร้ายเจ้าลิงน้อยเจ้ากล้ามาทำอะไรที่นี่เสือทองคำรามเสียงต่ำท่านเสือทองข้าแค่อยากจะมาคุยกับท่านข้าได้ยินว่าท่านเป็นเจ้าแห่งป่าข้าอยากจะขอคำแนะนำจากท่านเกี่ยวกับการเป็นผู้นำที่ดี ลิงลมพูดด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อมแต่เต็มไปด้วยความฉลาดแฝงเร้นเสือทองรู้สึกแปลกใจที่ลิงลมกล้ามาพูดคุยกับมันเช่นนี้มันจึงตัดสินใจที่จะฟังลิงลมพูด เจ้าอยากรู้เรื่องอะไรล่ะเจ้าลิงน้อยข้าอยากรู้ว่าท่านเสือทองใช้อะไรเป็นหลักในการปกครองสัตว์อื่นในป่าท่านใช้ความแข็งแกร่งหรือความฉลาดกันแน่ เสือทองหัวเราะเบาๆเจ้าน้อยข้าใช้ทั้งสองอย่างความแข็งแกร่งทำให้ข้าเป็นที่เคารพและความฉลาดทำให้ข้ารู้วิธีควบคุมทุกอย่างลิงลมฟังอย่างตั้งใจแล้วพูดขึ้นว่าแต่บางครั้งความอ่อนโยนก็สามารถทำให้ท่านเป็นที่รักของผู้อื่นได้นะท่านเสือทองคำพูดของลิงลมทำให้เสือทองครุ่นคิดมันไม่เคยคิดมาก่อนว่าการเป็นที่รักของสัตว์อื่นๆอาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษาความสงบสุขในป่าเจ้าน้อยเจ้าอาจจะพูดถูกข้าอาจจะต้องเรียนรู้วิธีการเป็นผู้นำที่ดีมากขึ้น จากวันนั้นเสือทองเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีการปกครองของมัน มันเริ่มให้ความสำคัญกับความอ่อนโยนและความเมตตาสัตว์ในป่าจึงเริ่มรู้สึกใกล้ชิดและเคารพเสือทองมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนลิงลมก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีของเสือทองคอยให้คำปรึกษาและเตือนสติเมื่อจำเป็นทั้งสององค์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและเสือทองได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งไม่ได้เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เป็นผู้นำที่ดีแต่ยังต้องมีหัวใจที่เปิดกว้างและพร้อมที่จะรับฟังผู้อื่นด้วย